ใครที่เตะบอลแล้วชอบมีปัญหาเจ็บอาการตรงขาหนีบตรงนี้ครับโคนขาหนีบด้านในนะ เดี๋ยวมาลองดูท่านี้กันครับ ว่าจะช่วยให้เราบรรเทาอาการเจ็บได้แบบไหนเนาะเดี๋ยวให้เรายืนตรงนี้แล้วก็ก้าวขาอีกฝั่งครับที่เราจะยืดไปข้างหลังเนาะแล้วก็ก้มลงอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ให้หลังหลังเราตรงเนาะแล้วก็ โน้มไปข้างหน้าโดยหลังตรงนะ เราจะรู้สึกปวดตรงนี้ครับ นี่ก็เอาจนตึงนะครับ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิเนาะแล้วก็เปลี่ยนฝั่งครับสำหรับที่จะยืดเนาะ เหมือนเดิมครับ หาอะไรมาลองเข่าด้วยนะครับสำหรับใครที่ปวดเข่าปวดเข่ากับพื้นอย่างนี้อันนี้ผมสาธิตให้ฟังเฉยๆเนาะก็ยืดไปข้างหน้าอย่างนี้ ทำให้เราเจ็บตรงนี้ครับ อีกท่านะครับก็คือท่านี้ครับ นี่ จะได้ยืดตรงนี้ด้วยครับ ก็เปลี่ยนฝั่งบิด ท่าต่อไป เหมือนเดิมครับก็คือเอาฝั่งที่เราจะยืดเนี่ยยื่นไปข้างหลังครับ แล้วก็ จิกปลายเท้าเนาะ จิกปลายเท้าลงแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าหลังตรง จะรู้สึกตึงตรงนี้มากๆครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก็ได้ ก็คือจะยืดขาขวา ใครที่แบบว่าเจ็บตรงเนี้ยอย่าลืมเอาสามท่านี้ไปใช้นะจะช่วยแบบบรรเทาอาการเจ็บตรงนี้ได้นะครับใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับต้อมคนบ้าบอลนะ